ใครที่กำลังมองหาสี่ประตูอยู่แต่ดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่น <laughs> สิบบาทผ่อนครึ่งเดียวด้วย ห้าพัน ครับลูกค้าฟังไม่ผิดครับข้างหลังผมนี้คือสี่ประตูมิตซูบิชิไททันนะครับโคตรสวยพี่มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าแบบโครเมียมอย่างนี้นะครับแป๊บนึง
ทัน
ให้ดูภายในครับพี่เดี๋ยวบอกโอ้โหคันนี้ราคาเท่าไหร่น้องผมบอกเลยไปออกใหม่อ่ะแปดแสนกว่าบาทนะผมจัดโปรเหลือสี่แสนเอาแบงค์สิบเหลือสามแสนใช่ไหมคันนี้ครบรอบสิบเจ็ดปีอยู่ในสิบเจ็ดคันที่มาขายต่ำกว่าทุนครับเหลือสองแสนกว่าบาทพอสามร้อยไปทำความจบพี่นี่ครับไม้แสนสี่พันโลพี่เป็นไงครับลูกค้าใจอยากให้ผ่อนสักสี่พันนะครับผมนะมีจอมาด้วยครับนี่ยังไม่ลอกเลยเห็นไหมครับพี่
นี่ไงล่ะลอกโชว์ไปที
อ่านี่ครับนี่ติดไว้คืนนะผมนะแอร์นี่ครับพี่เป็นระบบออโต้ดูก็รู้ว่าตัวท็อปพี่นะครับมี multifunction เพิ่มเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่โอ้ sync ด้วยโอ้โห นะครับพี่ไม่ธรรมดาแบบเลยนะครับใครอยากได้ด่วนเลยครับพี่คันนี้สี่ประตูราคานี้มีคันเดียวเท่านั้นสภาพไม่มีชนหนักจมน้ำย่องแมวความไปไม่กลับไม่ประกันศูนย์นี้อีกสาม
ปี
อยากได้ add มาเลยที่ แอท สาม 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 เอ ครับ